อากาศยานและรักษาฝั่งโดยเรือเอก นะครับอาจนรงค์พานวิไลลงไปแล้ว
เอาลงพายแล้วลงพายแล้ว
นิ่งแล้วอาจารย์
ลงพายแล้ว
นิ่งแล้วออก
ปัง
มาแล้ว
ออก ขาบอกมาได้ครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติบอกว่าเที่ยวสุดท้ายครับสำหรับเรือทั้งสองลำเรือทั้งสองลำเป็นคู่ชิงอันดับสามและก็สี่ประเภททั่วไปไทยลาวบอกว่าประเภทกอไก่ทั่วไปไทยลาวสามสี่ในนามว่าโชคอุทัยครับจะอยู่ร่องน้ำแดงประเทศไทยกับเจ้าแม่ประดูทองอยู่ฝั่งกันเลยฝั่งกันด้วยต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีต่างคนต่างขยับขยี้ออกมาเกียร์หนึ่งเดียวเกียร์สองสองเกียร์สามสามเกียร์สี่เฮ้ยเกียร์หลุดจับมายัดใส่ไหมสับไปเกียร์เจ็ดเลยเว้ยอัดติดโทโบเร่งพรวดพรวดพรวดมาแล้ว
มาแล้วจากพรวดพรวดพรวดโชคอุทัยร่องน้ำแดงจากอุบลราชธานีส่วนเจ้าแม่ประดูทองจากชลบุรีสองบุรีมาเจอกันใครจะมีราชมามีราชไม่รู้แล้วยังไม่ขึ้นสนามตามสายตาบอกว่าประดูประดูทองเริ่มจะเหลื่อมนี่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 จ้า
เอาละไว้ดูสิว่าเรือดีเจ้าแม่ประดูทองทางหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งชลบุรีเรือดีเรือดีจากชลบุรีเปิดใบผายแรงแซงหนีแต่ว่าโชคอุไรอุบลราชธานีรู้ตัวว่าเป็นหลองก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ไทยเฮโลสารพาประดูทองนี่แล้ว
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นไซจะเป็นสาวอุบลจะเป็นสาวอุบลหรือจะเป็นหนุ่มชลบุรีตอนนี้ลำคุกกี้สูสีโชคอุทัยตีแหงแซงจี้ขึ้นมาโชคอุทัยลำตีแหงแซงจี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในลำของเจ้าแม่ประดูทองตีแหงแซงหนีมาเบิ่งกันว่าโชคอุทัยจะทันหรือไม่ทัน
เอาทันหรือไม่ทันบอกว่าเรือทั้งสองลำยังสูสีสู้ซี่สู้ซี่กันอยู่ตอนนี้ยังดูกันไม่ออกไม่ได้โชคอุทัย
ประดูทอง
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 โชคอุทัย
เรือทั้งสองลำก็
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
พร้อมกับทีมงานผู้จัดครับท่านโอ้นี่แหละผมทำนายไว้เป็นยังไง
ภาคซ่า
ถูกไหมถูกไหม
ขอภาคซ่าด่วนด่วน
ใจจะขาดแล้วเอ้ยละนี่
อาจารย์ชัยยา
ดูภาพช้านะครับ
เบิ่งน้ำกัน โชคอุทัยหรือ
ประดู ครับ
โอ้นี่แหละว่าความมันมาจากจุดๆนั่นในจุดนี้
นะฮะที่อยู่ใกล้นะฮะก็คือโชคอุทัย
มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
เส้นสีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินนะครับ
หนึ่ง สอง
ฟึดโอ้
เออ
ชัดเจน
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
รับในนามของเรือเจ้าแม่
ประดูทอง ครับ
ก็ได้รับรางวัลนะครับอันดับที่สามนะครับและโชคอุทัยก็ได้รับรางวัลที่สี่
ครับ
นะครับประเภทกอไก่ไทยลาว
ความมันนะครับ